สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องหลอนพอดแคสต์จากช่องวิปลาสกับดิฉัน แอนค่ะ วันนี้แอนมีเรื่องราวสยองขวัญที่ได้ฟังมาจากคุณมาลี ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ในระหว่างที่เธอไปพักผ่อนที่โฮมสเตย์แห่งหนึ่ง ในชุมชนกลางเขา บนเทือกเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา คุณมาลีเป็นพนักงานบัญชีของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ช่วงนั้นเธอเพิ่งผ่านการเลิกรากับแฟนมาค่ะ เธอเลยอยากไปหาความสุขให้กับตัวเองบ้าง ตอนนั้นเธอเลือกที่จะไปพักผ่อนที่โฮมสเตย์ของชุมชนกลางเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เคยเป็นที่ตั้งของค่ายทหารและค่ายแรงงานในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ ที่คุณมาลีเลือกโฮมสเตย์แห่งนี้เพราะว่าเธอเห็นรีวิวในโซเชียลว่าที่นี่เงียบสงบ มีบรรยากาศใกล้ชิดกับธรรมชาติ เหมาะกับคนที่อยากจะหาความสงบให้กับจิตใจ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ที่สำคัญคือที่นี่มีบ่อน้ำธรรมชาติที่มีน้ำใสสีมรกตสวยงามมากๆ น้ำใสจนเกือบจะเห็นพื้นใต้น้ำได้ชัดเจน แต่เมื่อคุณมาลีไปถึง เธอก็รู้สึกแปลกใจเล็กน้อย เพราะว่าบรรยากาศมันไม่ได้เงียบสงบเหมือนอย่างที่คิด กลับรู้สึกกดดันแปลกๆ และมีกิ่งไผ่ไกวไปมาตลอดเวลา ทั้งที่ไม่ค่อยมีลมพัดผ่าน คุณมาลีเล่าว่า เจ้าของโฮมสเตย์เป็นหญิงสูงวัย ชื่อป้าเสือและลุงสมบูรณ์ เมื่อไปถึงท่าทางของพวกท่านดูเครียดๆค่ะซึ่งตอนเช็คอิน พวกเขาถามคุณมาลีหลายครั้งว่ามาคนเดียวหรือ แล้วก็เตือนว่าถ้าอยากจะไปเล่นน้ำในบ่อน้ำมรกตให้ไปช่วงเช้าหรือกลางวันเท่านั้น ถ้าหลังบ่าย 3 โมงแล้วห้ามไปเด็ดขาด
พอหลังบ่ายสามแล้ว อย่าเข้าใกล้บ่อน้ำเด็ดขาดเลยนะลูก เพราะป่าใหญ่แบบนี้ หลังบ่ายสามมันจะมืดเร็ว แล้วก็อากาศจะเย็นจัดมากๆ
ป้าเสือพูดด้วยสีหน้าจริงจังมาก ตอนที่คุณมาลีได้ฟัง เธอก็งงว่าทำไมถึงห้ามไปเล่นน้ำหลังบ่ายสาม บ้านโฮมสเตย์ที่คุณมาลีพักเป็นบ้านไม้เก่าๆแต่ดูมีเสน่ห์ ภายในบ้านมีเตียงนอนที่ทำจากไผ่ ห้องน้ำก็เป็นแบบชาวบ้าน แล้วก็ระเบียงไม้ที่เปิดออกไปก็จะมองเห็นบ่อน้ำธรรมชาติที่อยู่ห่างออกไปประมาณ100 เมตร บ่อน้ำที่นี่ค่อนข้างลึก ลึกประมาณ3 เมตรกว่าๆได้ น้ำใสเป็นสีมรกตสวยงามมาก ใสจนเห็นพื้นหินใต้น้ำได้ชัดเจน แต่ก็มีใบไผ่ลอยอยู่เป็นระยะ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ เพราะรอบๆโฮมสเตย์แห่งนี้มีป่าไผ่เขียวชอุ่มอยู่เยอะค่ะ คืนแรกคุณมารีนอนหลับสบายดี แต่พอตื่นมาตอนตีสี่ เธอได้ยินเสียงน้ำกระเซ็นจากบ่อน้ำข้างนอก ตอนแรกเธอคิดว่าจะเป็นลิงหรือสัตว์ป่าตัวไหนลงไปดื่มน้ำในบ่อ แต่พอฟังดูดีๆ เสียงมันเป็นจังหวะ เหมือนมีคนกำลังเล่นน้ำอยู่ คุณมาลีเลยลุกขึ้นไปดู แต่พอมองออกไป เธอก็ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ น้ำในบ่อสงบมาก แต่ที่แปลกคือ น้ำที่เคยเห็นได้ถึงพื้น กลับมืดทึบ มองไม่เห็นข้างใต้เลย เช้าวันต่อมา คุณมาลีก็ไปถามป้าเสือ เรื่องเสียงที่เธอได้ยินเมื่อคืนก่อน เมื่อป้าเสือฟัง สีหน้าของเธอก็ซีดลงทันที แล้วก็บอกว่า
เออ ลูกได้ยินเหรอ มันอาจจะเป็นเสียงลิงหรือเสียงสัตว์ป่าก็ได้นะลูก ป่าใหญ่แบบนี้มีอะไรหลายอย่าง
ขณะที่ป้าเสือพูด ดวงตาของป้าเสือดูกังวลมากๆ เหมือนกำลังปิดบังอะไรอยู่ คุณมารีรู้สึกว่าป้าเสือไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด แต่เธอก็ไม่ได้ซักไซ้มาก เลยถามต่อว่า ถ้าหนูลงเล่นน้ำตอนนี้จะได้ไหมคะ ป้าเสือส่ายหัวแล้วบอกว่า
ป้าแนะนำให้ไปช่วงเช้าหรือกลางวันก่อนบ่ายสามนะลูก อย่าไปหลังบ่ายสาม แต่ถ้าลูกจะไปจริงๆ ก็ขอให้ระวังตัวด้วยนะ พอป่ามืดลงแล้ว น้ำในบ่อเนี่ยจะเย็นขึ้นผิดปกติ แล้วก็อาจจะรู้สึกว่ามีอะไรมาจับขาได้ แล้วน้ำที่ใสเป็นสีมรกตเนี่ย พอมืดลงมันก็จะกลายเป็นสีดำทึบ มองไม่เห็นใต้น้ำเลย
ตอนแรกคุณมาลีคิดว่าป้าเสือพูดขู่เล่นค่ะ แต่เธอตัดสินใจไปเล่นน้ำในช่วงกลางวันของวันรุ่งขึ้นแทน ช่วงเวลาประมาณ 10 โมงเช้า ตอนแรกทุกอย่างก็ปกติดี น้ำอุ่นสบาย สีมรกตสวยงามมาก เห็นพื้นหินใต้น้ำชัดเจน ทำให้เธอเล่นน้ำจนเพลิน เวลาผ่านไปถึงประมาณบ่าย 3 โมง บรรยากาศรอบๆก็เริ่มเปลี่ยน ป่าใหญ่เริ่มมืดลงเร็วมาก แม้จะยังไม่ถึงตอนเย็น เพราะแสงแดดส่องผ่านใบไม้หนาทึบไม่ค่อยได้ แล้วลมหนาวเย็นก็พัดมาจากส่วนลึกของป่า บรรยากาศเงียบสงัดแปลกๆ แล้วสิ่งที่แปลกที่สุดคือ น้ำในบ่อมันเริ่มเย็นลง เย็นมากๆ เย็นเหมือนน้ำแข็ง แล้วน้ำใสสีมรกตก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำทึบ เหมือนมีเงาของป่ามืดคลุมทับลงมา คุณมาลีเลยรีบว่ายขึ้นมาจากบ่อ แต่พอมาถึงขอบบ่อ เธอหันกลับไปมอง ก็เห็นน้ำในบ่อเป็นคลื่นที่เป็นระลอก เหมือนมีคนกำลังดิ้นรนอยู่ใต้น้ำ แล้วก็มีฟองอากาศเล็กๆ ลอยขึ้นมาเรื่อยๆ น้ำดำทึบทำให้มองไม่เห็นว่าข้างใต้มีอะไรอยู่ คุณมาลีตกใจมาก แต่เธอก็ยังคิดว่าอาจจะเป็นธรรมชาติของบ่อน้ำหรืออะไรสักอย่าง เธอเลยเดินกลับเข้าบ้านไป ตกดึกคืนนั้น เธอนอนไม่หลับเลย เพราะได้ยินเสียงแปลกๆตลอดคืน เสียงเหมือนคนกำลังสำลักน้ำ เสียงฟู่ของอากาศที่พยายามหายใจใต้น้ำ แล้วก็เสียงเหมือนไม้ไผ่ฟาดน้ำเป็นระยะ เช้าตรู่ของวันต่อมา คุณมาลีไปหาป้าเสืออีกครั้ง เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง ป้าเสือมีใบหน้าซีดขาวทันที แล้วป้าก็บอกว่า
อ๋อ อาจจะเป็นสัตว์ป่าละมั้งลูก ป่าใหญ่แบบนี้มันมีอะไรหลายอย่าง
ขณะที่พูดสีหน้าของป้าเสือดูกังวลมากๆ เหมือนกับรู้อะไร แต่ก็ไม่อยากบอก คุณมาลีเริ่มสงสัยเลยถามต่อว่า ที่นี่เคยมีคนจมน้ำตายในบ่อไหมคะ ป้าเสือตกใจแล้วก็บอกว่า
เออ ก็มีบ้างนะลูก แต่นั่นมันเป็นอุบัติเหตุ คนมาเที่ยวเล่นน้ำไม่ระวัง
ดวงตาของป้าเสือดูไม่มั่นใจในคำตอบของตัวเอง เคยมีคนจมน้ำกี่คนหรอคะ คุณมาลีซักไซ้ต่อ
ก็หลายคนแล้วล่ะลูก ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวที่มาพักแล้วไปเล่นน้ำ
ตอนนั้นคุณมาลีเริ่มรู้สึกว่าป้าเสือปิดบังอะไรอยู่ แต่เธอก็ยังไม่อยากกดดันมาก คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาที่คนท้องถิ่นไม่อยากพูด เพราะกลัวลูกค้าจะหวาดกลัว คืนนั้นเกิดเหตุการณ์ที่เธอไม่คาดคิดเกิดขึ้น ตอนตี 3คุณมาลีตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีคนเรียกชื่อเธอ แต่เสียงมันไม่ใช่เสียงของคนไทย เป็นเสียงแปลกๆ เสียงเหมือนคนต่างชาติ ผสมกับภาษาท้องถิ่น คุณมาลีลุกขึ้นมา แล้วมองจากระเบียง เธอเห็นแสงสีขาวๆลอยอยู่เหนือบ่อน้ำ แสงนั้นเคลื่อนไหวเป็นจังหวะ เหมือนกับคนที่กำลังพยายามหายใจอยู่ใต้น้ำ แล้วเธอก็เริ่มได้ยินคนพูดภาษาแปลกๆ เสียงที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน ช่วย พวกเรา เย็น เย็นมาก หายใจไม่ได้ เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจน คุณมาลีขนลุกไปทั้งตัว แต่พอเธอจะปิดประตู เสียงนั้นกลับดังขึ้น อย่าทิ้งพวกเราไป ตอนนั้นคุณมารีรู้สึกเหมือนมีพลังอะไรบางอย่าง ดึงให้เธอเดินออกไปหาบ่อน้ำ เหมือนมีเสียงเรียกให้เธอลงไปในน้ำ ขาของเธอเดินออกไปเอง โดยที่หัวใจไม่อยากไป แต่เธอก็ไม่สามารถควบคุมร่างกายของตัวเองได้ พอเดินไปถึงขอบบ่อ คุณมาลีมองลงไปในน้ำ ก็เห็นภาพที่น่าสะพรึงกลัวมาก เธอเห็นภาพใบหน้าของผู้ชายหลายคนใต้น้ำดำทึบนั้น ใบหน้าของพวกเขาซีดขาว ดวงตาบวม ปากอ้า ตัวจมอยู่ใต้น้ำ แต่ดวงตาจ้องมองขึ้นมาที่เธอ พวกเขามองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวังและความทุกข์ทรมาน ตอนนั้นคุณมารีรู้สึกว่าขาของเธอเริ่มก้าวลงไปในน้ำ น้ำเย็นเฉียบ เย็นเหมือนน้ำแข็ง แต่เธอก็ยังเดินลงไปเรื่อยๆ เสียงใต้น้ำเริ่มดังขึ้น พอน้ำสูงขึ้นมาถึงอก คุณมารีรู้สึกว่ามีมือเย็นๆหลายคู่ที่จับขาของเธออยู่ ค่อยๆดึงตัวเธอลงไปใต้น้ำ เธอพยายามต่อสู้ แต่กลับไม่เป็นผล น้ำเริ่มเข้าปอดของเธอ เธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังจมน้ำ แต่ตอนนั้นเอง เธอก็นึกขึ้นได้ว่าก่อนที่เธอจะมาที่นี่ เธอเคยไปวัดสแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วขอพระรูปหล่อของหลวงปู่ดู่มาด้วย เมื่อเธอนึกขึ้นได้ เธอก็สวดคาถามหาจักรพรรดิในใจ ด้วยความเลื่อมใส ทันใดนั้น มือที่จับขาของเธออยู่ก็หลุดออกไป คุณมาลีรีบแหวกว่ายขึ้นจากบ่อ หอบหายใจแรงมาก เมื่อเธอขึ้นมาจากน้ำ เธอหันกลับไปมองที่บ่อ ก็เห็นแสงสีขาวทรงกลม ส่องแสงนวลสว่าง ลอยอยู่เหนือผิวน้ำ แล้วเสียงใต้น้ำก็เปลี่ยนไป กลายเป็นความสงบ หลังจากนั้นคุณมาลีก็เก็บของออกจากที่พักทันทีค่ะ โดยไม่รอให้ถึงเช้า แต่ก่อนที่เธอจะไป เธอตัดสินใจซักไซ้ป้าเสือ เพื่อให้ได้ความจริงทั้งหมด คุณมาลีกดดันป้าเสือให้เล่าเรื่องราวที่แท้จริงของบ่อน้ำนั้น เมื่อโดนกดดันมากๆ ป้าเสือก็ร้องไห้ออกมา แล้วยอมเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟัง
ป้าไม่อยากบอกลูก เพราะกลัวว่าลูกจะกลัว เมื่อก่อนที่นี่เป็นค่ายแรงงานขุดอุโมงค์ของทหารญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มีกรรมกรชาวพื้นเมืองและนักโทษสงครามหลายคน ถูกบังคับให้มาขุดอุโมงค์ในเทือกเขานี้
ช่วงปีพ.ศ. 1944 มีเหตุการณ์น่าสะเทือนใจเกิดขึ้น ตรงบริเวณที่ตอนนี้เป็นบ่อน้ำมรกต ในตอนนั้นมันเป็นบ่อน้ำธรรมชาติที่ทหารญี่ปุ่นใช้ในการลงโทษกรรมกรที่ขัดคำสั่ง ทหารญี่ปุ่นจะบังคับให้กรรมกรและนักโทษสงคราม โดยให้พวกเขายืนแช่น้ำในบ่อเป็นเวลาหลายชั่วโมง หลายคนหมดแรงจนล้มลงไป และก็มีหลายคนที่เสียชีวิตในบ่อน้ำนั้น ป้าเสือเล่าต่อว่า
เวลานั้นป่ามันมืดลงแล้ว อากาศก็เย็นจัด ทหารญี่ปุ่นจะใช้วิธีการทรมานที่โหดร้าย คือให้กรรมกรยืนอยู่ในน้ำเย็นจัด และห้ามไม่ให้เอาหัวขึ้นมาหายใจ ใครขึ้นมาก็จะถูกฟาดด้วยไม้ไผ่จนเลือดไหล บางครั้งก็จับหัวกดลงไปใต้น้ำจนสำลักน้ำตาย น้ำเย็นจัดของป่าใหญ่ทำให้คนตายเร็วขึ้น บ่อน้ำนี้เนี่ยเคยเป็นหลุมฝังศพของคนที่ตายมากมาย ก่อนที่น้ำใต้ดินจะผุดขึ้นมาทับ
แล้วป้าเสือก็เล่าต่อว่า
นักท่องเที่ยวทุกคนที่ตายในบ่อน้ำ พอชันสูตรศพแล้วก็จะพบว่าในปอดเต็มไปด้วยน้ำ แต่แปลกตรงที่ไม่มีแผลสดใดๆบนตัว กลับมีรอยฟกช้ำเก่าๆ เหมือนรอยไม้ไผ่ตีที่หายไปนานแล้ว แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือใบหน้าของศพทุกคนจะแสดงความหวาดกลัวมาก เหมือนเห็นอะไรน่ากลัวก่อนตาย
ป้าเสือยังบอกอีกว่า วิญญาณของกรรมกรและนักโทษสงครามที่ถูกทรมานจนตายในบ่อน้ำนั้น ยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ พวกเขาไม่สามารถจากไปได้ เพราะความโกรธแค้นและความทุกข์ทรมานที่เผชิญมา โดยเฉพาะในช่วงหลังบ่าย 3 โมง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ป่ามืดลง อากาศเย็นจัด เหมือนกับเวลาที่พวกเขาถูกทรมานมากที่สุด คุณมาลีถามต่อว่า แล้วทำไมไม่ถมบ่อน้ำไปเลยล่ะคะ ป้าเสือก็ตอบว่า
เราพยายามแล้ว แต่ทุกครั้งที่พยายามถมดินให้เต็ม เช้าวันต่อมากลับพบว่า ดินจะหายไป น้ำจะกลับขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วเสียงคร่ำครวญจะดังขึ้นมากกว่าเดิม บางคืนแม้แต่คนในหมู่บ้านใกล้ๆ ก็ยังได้ยินเสียงร้องทุกข์ที่ดังมาจากที่นี่ น้ำในบ่อก็จะกลายเป็นสีแดงคล้ำ แล้วก็มีกลิ่นเหม็นคาวออกมา
ตอนที่เธอเล่าให้ป้าสือฟังเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเธอ ป้าเสือบอกว่า
ลูกโชคดีมากที่ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ทัน ปกติแล้วคนที่พวกเขาเรียกลงไปจะไม่มีใครรอดเลย บุญของหลวงปู่ดูใหญ่หลวงจริงๆ
หลังจากเหตุการณ์นั้น คุณมาลีก็ไม่เคยกลับไปที่โฮมสเตย์แห่งนั้นอีกเลย แต่เธอบอกว่าบางคืนเธอยังฝันเห็นใบหน้าของกรรมกรและนักโทษสงครามเหล่านั้นอยู่ ทุกคนดูสงบสุขขึ้น เหมือนได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมาน และที่น่าแปลกคือ หลังจากคืนนั้นก็ไม่มีใครจมน้ำตายในบ่อน้ำแห่งนั้นอีกเลยค่ะ ป้าเสือโทรมาบอกคุณมาลีว่า ตอนนี้น้ำในบ่อกลับมาใสเป็นสีมรกตสวยงามอีกครั้ง ไม่มีเสียงแปลกๆในตอนกลางคืนอีกแล้ว ราวกับว่าดวงวิญญาณเหล่านั้นได้รับการไถ่บาปและไปสู่สุคติในที่สุด แต่แปลกตรงที่ตอนนี้บ่อน้ำลึกลงไปกว่าเดิมมาก เหมือนพื้นดินใต้น้ำยุบลงไป และชาวบ้านบอกว่าเมื่อใดที่มีคนไปสวดมนต์ที่บ่อน้ำ ก็จะเห็นแสงสีขาวทรงกลมลอยขึ้นมาจากใต้น้ำ เหมือนเป็นสัญญาณของการขอบคุณ เรื่องราวของคุณมาลีที่ได้พบเจอกับวิญญาณของกรรมกรและนักโทษสงครามที่ถูกทรมานจนตายในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เรื่องนี้ทำให้เราคิดได้ว่า บางครั้งวิญญาณของคนที่ตายไปอย่างทุกข์ทรมาน อาจจะไม่สามารถจากไปได้ จนกว่าจะมีคนมาระลึกถึงและให้การปลอบโยนแก่พวกเขา การที่คุณมารีสวดคาถามหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดูในช่วงเวลาที่เจอวิกฤต อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตของเธอได้ แต่ยังช่วยให้วิญญาณเหล่านั้นได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมานด้วย บุญกุศลที่เกิดจากการระลึกถึงพระเครื่องของหลวงปู่ดูเป็นเหมือนแสงสว่างที่ส่องให้ดวงวิญญาณที่หลงทางได้กลับสู่ที่ที่พวกเขาควรจะไป แทนที่จะติดค้างอยู่ในโลกมนุษย์ด้วยความโกรธแค้นและความทุกข์ทรมาน แล้วคุณผู้ฟังคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คะ เคยมีประสบการณ์พบเจอสิ่งที่เหนือธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ที่โศกเศร้าแบบนี้ไหม หรือมีความเชื่อว่าการสวดมนต์หรือระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสามารถช่วยเราได้ในยามคับขัน และอีกเรื่องที่น่าคิดคือเรื่องราวแบบนี้ทำให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการเคารพประวัติศาสตร์และการระลึกถึงผู้ที่เสียชีวิตในอดีต ไม่ว่าจะเป็นจากสงครามหรือเหตุการณ์โศกนาฏกรรมอื่นๆ บางทีการระลึกถึงและการแสดงความเคารพต่อพวกเขา อาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้วิญญาณเหล่านั้นสามารถพักผ่อนได้อย่างสงบ มาร่วมกันแชร์ความคิดเห็นในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ เล่าประสบการณ์ที่คุณเคยพบเจอ และถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องวิปลาสรายการเรื่องหลอนพอดแคสต์ของเราด้วยนะคะ เพราะเรามีเรื่องราวสยองขวัญที่น่าติดตามอีกเยอะเลย สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องราวสยองขวัญที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่ง แอนรับรองว่าจะทำให้คุณผู้ฟังต้องนอนไม่หลับแน่นอน คืนนี้ขอให้คุณผู้ฟังนอนหลับฝันดี และอย่าลืมตรวจดูใต้เตียงก่อนนอนนะคะ เผื่อมีอะไรซุกซ่อนอยู่ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ